ไม่กี่วันหน้าคำเลยเว้ยฟาร์ม กลับมาซ้อมไม่กี่วันหน้าคำเลย
ดูเมื่อวานเขาสามโมง
หวานไม่จริง
เออทริปแรกของเอิญที่กิเลวัลเล่เป็นไง
ครับเดี๋ยวต้องลองดูครับวันนี้วันแรก
นอนกับใครนอนกับใคร
นอนกับฟาร์มครับ
เออ เมื่อวานนี้เห็นพ่อแม่มาด้วยเนี่ยเขาเป็นห่วงเหรอ
ไม่ครับมาส่งครับ
<laughs> นึกว่าจะเป็นห่วงส่งลูกเข้าแคมป์ นอนได้ใช่ไหมเมื่อคืน
ได้ครับสบายครับ
ฟาร์มไม่กลนนะ
หลับลึกเลยครับ
เออ เป็นคนใส่ข้าวต้มมาดูน่ากินมากเลย เนี่ย
โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย
เอาใหม่เอาใหม่ <laughs>
เอาละครับ